เดี๋ยววันนี้เรามาดูชุดต่อพ่วงกันบ้างครับ เนื่องจากว่าลูกค้ามาซื้อหน้าร้านเป็นชุดต่อพ่วงนะครับ ลูกค้าเลือกไซส์เป็น kb5 นะครับ เป็นของ G-Max แล้วก็เลือกขาเป็น 40 นะครับ ขาสูง 40 เดี๋ยวเราจะทำการต่อให้รู้นะครับ เดี๋ยวทุกคนแบบว่ายังไม่รู้ว่าต่อพ่วงต่อแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อให้รู้เลยนะครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยก็มาทำการต่อเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เอาเตาใส่ไปในขาก่อนนะครับ แล้วก็ยึดลวดตัวทีนะครับ ตัวทีก็ทางร้านก็จะแถมไปให้ในชุดต่อพ่วงนะครับ 2 อัน ใส่ตัวทีเสร็จก็ขันให้แน่นนะครับ ขันน็อตอยู่ข้างล่างขันให้แน่นๆ เผื่อแบบว่าจะยึดเตาไว้นะครับ เวลาที่เราใช้งานเตาจะได้ไม่ขยับนะครับ หลังจากนั้นก็มาต่อตรงเตาตัวแรกเลยครับ ก็เอาสายดันเข้าไปแล้วก็ตามด้วยตัวรัดครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ หลังจากที่เราขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาตัดสายนิดนึงนะครับ เพื่อจะใส่ตัวแยก3ทางนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วก็ใส่ตัวรัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขันให้มันแน่นๆเหมือนเดิม ทุกตัวต้องขันให้แน่นนะครับ เพราะว่าเตาจะเป็นแรงดันสูงนะครับ ขันแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาต่ออีกเตาหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ตัวรัดเข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นเหมือนเดิม หลังจากที่เราขันตัวที่2แน่นเป็นที่เรียบร้อยก็เอาสายตัวที่2เนาะ มาต่อใส่แยก3ทางแบบนี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้แล้วก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราต่อ2เตาติดกันแบบนี้แล้วก็มาต่อ สายที่3ก็คือไปถังแก๊สนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายไปถังแก๊สนะครับ หลังจากนั้นก็มาต่อหัวปรับใส่เลยนะครับ นี่แบบนี้เลย ต่อแบบนี้แล้วก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวต้องขันให้แน่นนะครับ หลังจากที่เราต่อเป็นที่เรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวเตาจะติดกันแบบนี้เลยนะครับ ใช้ถังเดียวจะใช้ได้2เตานะครับ หลังจากนั้นก็มาทำการลองไฟนะครับ ว่าใช้2เตาไฟจะฟู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เรามาทำการลองกันเลยครับ นี่เลยครับ ตัวแรกก็จะฟู่แบบนี้เลยนะครับ ฟู่ปกติเลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วมาดูตัวที่2ครับ ตัวที่2ก็เหมือนกันนะครับ ฟู่เหมือนกันเลย แบบนี้เลยนะครับ จะดีจะเบาไล่หมดนะครับ ตัวนี้ ใช้2เตาก็คือแบบว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าใช้ถังเดียวนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย หลังจากเราต่อรองไฟเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยก็มาดูเลยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อ2เตาใช้ถังเดียวนะครับ แบบนี้เลยนี่ สะดวกสบายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการยกขึ้นรถให้ลูกค้าเลยครับ ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนถึงหน้าร้านนะครับ